สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใหม่แต่ใช้ ไลน์อันเดิมนะครับทำอย่างไรนะครับไปดูในส่วนของคลิปนี้กันนะครับ
ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม
ขั้นตอนแรกก็ให้เพื่อนๆมาที่ตรง Home เนาะ ปุ่ม Home หน้าแรกก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับไปเลือกที่ฟันเฟืองนะครับเพื่อเอ่อเลือกตรง Setting นะ รูปฟันเฟืองตรงนี้ หลังจากนั้นให้เรานะครับมาเลือกตรงที่คำว่าบัญชีนะครับตรงรูปบัญชีคำว่าบัญชีตรงนี้เนาะ หลังจากนั้นข้างบนเนี่ยมันจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์อันเก่าทีนี้ผมต้องการจะเปลี่ยนนะครับ เลือกตรงนี้นะครับตรงหมายเลขโทรศัพท์ที่เคยผูกไว้นั่นเองนะครับ เลือกเสร็จแล้วนะครับด้านบนนะครับมันจะแสดงในส่วนของเบอร์โทรอันเก่านะครับเบอร์นี้จะไม่ใช้แล้ว ผมต้องการใส่เบอร์ใหม่เข้าไปแทนนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะหมายเลขใหม่ให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์ที่เราต้องการจะเอาไปแทน นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆจิ้มคำว่าต่อไปที่อยู่ด้านในแถบสีเขียวเนี่ยจิ้มได้เลยนะ เดี๋ยวเขาจะส่ง เอส เอ็ม เอส ข้อความเป็นรหัสยืนยันมาให้เรานะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆไปเปิด เอส เอ็ม เอส นะครับมันจะมีรหัสสี่หลักนะครับ มาทางข้อความ เอส เอ็ม เอส นะครับให้เพื่อนๆทำการกรอกรหัสสี่หลักเข้าไปนะครับ อันนี้คือผมได้เอาเบอร์ใหม่เนี่ยไปผูกกับอีกแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับมันก็เลยเด้งแบบนี้นะ อันนี้เพื่อนๆไม่ต้องไปตกใจถ้าเพื่อนๆใส่เบอร์ใหม่หรือว่า ไลน์เบอร์เนี้ยเคยไปผูกกับบัญชีไหนก็แล้วแต่มันจะลบโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ อ่ะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆจิ้มคำว่าตกลง ได้เลยนะครับ พอจิ้มตกลงปุ๊บโอเคนะครับเปลี่ยนเรียบร้อยในส่วนของเบอร์โทรศัพท์นะครับโดยที่ ไลน์ เนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่ต่อเนาะก็จะไม่ถูก delete ลบข้อมูลใดๆไปทั้งสิ้นนะเห็นไหมกลับมาดูในหน้าช่องแชทต่างๆอะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้ใน ใช้ในส่วนของแอปพลิเคชัน ไลน์ ต่อได้เลยได้อย่างสบายใจนั่นเองนะครับ ง่ายๆเนาะสำหรับวิธีการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เบอร์ใหม่แต่ใช้ไลน์เดิมนั่นเองนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆลองมาทำตามกันดูนะครับไม่ยากเนาะ โอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังครับผมสวัสดีครับ